ไม่ชัด
อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะป้า
กาแฟ กาแฟ
อันละกี่อันอ่ะ
จอร์เจีย วิธีการเอากาแฟใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำใส่ทุกอย่าง แล้วก็ค่อยๆค
แล้วมันจะฟูไหม
น แล้วก็บนทรายร้อนๆน่ากินมากแค่สิบลาลีจ้า
อะไรเหรอ
กาแฟอุ่นๆ บนเทือกเขา อะไรวะ <laughs> มัม
Mother of Georgia
เออ Mother of Georgia
หม่ำ
It's coming.
Yes sir
It's ready. It's coming. Look.
เนี่ยเดือดแล้วเดือดแล้ว
ถ้าเกิดเดือดอะป้าต้องยกขึ้น อ่าแล้วเอาลงใหม่ให้มันฟูอีกให้มันฟูอีก ฟูให้สุด
เดี๋ยวให้เขาทำต่อ
โอเค
อ๋อ
อันนี้คือเดือดแล้ว
อ๋อ นี่คือเดือดนี่ไงเดือดเดือดเดือดแล้ว
นี่ไงเดือด
กินได้
อ่ะจบ
อืมจบเรียบร้อยสิบลาลี
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ว้าว
ย
อืม
ผมพี่ปีแน่เลย
มันเป็นกาแฟอาหรับ
มันจะมาพร้อมกากนะพี่สังอย่าตกใจ
ขอสิบบาท
เราเรา
ขอสิบลาลี
เราเคยเห็นที่ไหนเนาะ
ไม่มีอะไรมีก็แบงค์ร้อย
โอมาน
เออ